คนดีเนี่ยจะไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่น นะ เมื่อไม่ถูกถามความไม่ดีของคนคนนั้น สัพบุรุษเนี่ย จะไม่พูดความไม่ดีของเขา ถ้าถูกถามเราว่ายังไง จะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนคนนั้นโดยละเอียด เห็นไหม นี่ถูกนายถามความไม่ดีคนอื่นพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนนะนะ อย่ากล่าวความไม่ดีของเขาโดยละเอียดนะ แต่ความไม่ดีของเราเนี่ยบอกเยอะๆถ้าถูกถามให้บอกเต็มที่เลยยากเหมือนกันนะ แต่ความดีของคนอื่น แม้ไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามถึงความดีคนอื่นแล้วให้พูดให้ละเอียดนะอย่าไปปิดบังไว้คนนี้ดียังไงผมเห็นว่าเขาดียังไงบอกไปเลย อ่าอย่าไปกลัวเขาแข่งขันกับเราเมตตาให้ นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วแข่งบุญแข่งวาสนา